พี่น้อง มื้อนี้สิพามาส่อนฮวก มาถ่าเบิงสิได้ล้านวิวบ่ ได้อีหลีพี่น้องได้อีหลี นี่ มีแมงละงามพร้อมจ้าแมงละงามด้วยมีแมงละงามด้วย แมงละงามนะคะ ปาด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 มาเบิ่งพี่น้อง มาหอย ฮวกก็มีอีหลีจ้าพี่น้องบ่ได้ตั๋วกันเด้อ ได้บักหอยพี่น้องบักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ แมงละงามหลายเด้อพี่น้องแมงละงาม แมงละงามจ้าสมัยเป็นเด็กหน่อยไปสอนในแต่ละเครื่องคุจ้า แมงละงามอันนี้แมงละงามจริงๆอยู่บ้านเอิ้นแมงละงามจ้าพี่น้องหมานคักพี่น้องเอ้ยหมานขิงเหงื่อ มาเอาแล้วก็ไป อันกับเก็บบักหอยพี่น้อง เอาเน่าซ้ำหน่วยนี่นี่บักหอยเชอรี่หลายค่ะจ้า นี่ นี่สิมาพามาเก็บบักหอยเชอรี่ด้วยพี่น้อง เน่าปะเนี่ย นี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่ บักหอยเชอรี่หลายจ้าตรงหน้า หน่วยใหญ่แท้นี่ โอ้หน่วยนี่หน่วยใหญ่พี่น้อง เอาหมานหัวกะหาบักหอยเนาะพี่น้องเนาะโอ้นี่ไงนี่ไง บักหอยหลายค่ะจ้ะพี่น้อง นี่ พี่น้องเอ้ย สมัยเป็นเด็กหน่อยไปส่อนฮวกในแต่ละเครื่องถังสู้มือนี่ บ่มีหยัง มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้าตัวทำลายเขา บักหอย สงสัยมื้อนี้สิได้กินบักหอยละแทนหมกฮวก เจอแล้ว หน่วยใหญ่ๆไปเลย นี่ให้เบิ่งภาษีว่าบักหอยเน่าจ้ามันบ่เป็นบักหอยเน่าเด้อ หอยฉดๆมาดูนี่ มันเยอะมากนี่หลายแห้งพี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งเลยเบิ่งเลยเบิ่งเลย นี่ หลายแห้งจ้า มีแต่บักหอยเด้อนี่ อืม นี่วน เบิ่งดู เบิ่ง หลายก็ฮวกกับบักหอยนี่ล่ะจ้า มื้อนี้คือสิได้กินก้อยบักหอยแทนหมกฮวกจ้ะพี่น้อง บ่ได้ฮวกได้แต่บักหอย บักหอยใกล้สิเต็มโคตรแล้วล่ะคือ เบิ่ง โอ้พออีกแล้วพออีกแล้ว หลายคักจ้าหลายคักจ้า จะให้ดูเลยจะให้ดูเลย เบิ่งเบิ่ง โพดโพบักโม่บักแตง เบิ่งผลงานจ้า มาส่อนฮวกผาได้ตาบักหอยพี่น้อง ว่าสิได้กินหมกฮวกก็สิได้กินอ้อก้อยบักหอย เมื่อก่อนเมื่อย